สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักทุกท่านพบกับผมคุณปู่บ้านสวนชลิดาสวนผสมรสกลมกล่อมบนพื้นที่สามไร่นะครับ วันนี้ผมจะมา แนะนำการแก้ปัญหา กุญแจบิดสตาร์ทไม่ได้นะครับของรถยนต์ที่ผมกำลังประสบปัญหาอยู่คือ ISUZU CAMEO นะครับและรุ่นที่ใกล้เคียงกันก็คือ TFR นะครับ ไปดูกันครับว่าผมเกิดปัญหาอะไรและทำการแก้ไขอย่างไรบ้างครับ ปัญหาของผมก็คือกด ปลดล็อกไม่ได้นะครับกดติดนะครับ กด ติดยึกยึกยักยักนะครับสตาร์ทไม่ได้ครับอ่าบางทีเข้าได้บางทีเข้าไม่ได้นะครับ นะครับ ก็น่าจะเกิดปัญหาละนะครับผมก็คิดว่าสมควรแก่เวลาถ้าไม่เปลี่ยนใหม่ก็ทำการซ่อมบำรุงนะครับชุดเฟืองด้านในนะครับ แต่นี้จะทำยังไงถึงจะดึงชุดนี้ออกมาได้นะครับ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนกันครับ และนี่ก็คืออุปกรณ์ในการปลดล็อกสลักของ เบ้ากุญแจ Cameo นะครับ ISUZU CAMEO นะครับซึ่งผมดัดแปลงมาจาก ตะปูยิงลังนะครับที่เขา ตอกลัง ยิงลัง ผมก็เอามาดัดนะครับ แล้วก็ฝนความแหลมทิ้งซะทิ้งซะหน่อยนะครับความแหลม ให้ปลายทู่ซะหน่อยนะครับ ลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวจะเอาไปใช้ในการปลดล็อกนะครับเบ้ากุญแจ ISUZU CAMEO ครับ ตำแหน่งปลดล็อกเบ้ากุญแจนะครับ ของ ISUZU CAMEO นะครับก็จะอยู่ในตำแหน่งนี้ครับ จะเห็นหรือเปล่าเนาะ นั่นครับเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ เอ๊บอ่าเป็นรูตรงนั้นนะครับ นี่ครับเป็นรูตรงนี้นะครับ พอกดลงไปครับ กดลงไปนะครับ เห็นไหมฮะเบ้าจะขยับนะครับเบ้าขยับละ ครับ เบ้าขยับแล้วครับมันก็ดึงออกมาได้แล้วครับนะฮะ นี่ครับ นะครับ จะเห็นว่าเบ้าอยู่ตรงนี้นะฮะ ถ่ายเข้าไปในรู จะเห็นปลายของผมเห็นไหมครับด้านซ้ายมือนะครับ ปลายที่แทงเข้าไปก็จะไปอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับ จะไปกด ตัวนี้เข้านะครับ นี่ครับกดตัวนี้นะครับ แล้วถึงจะดึงชุดออกมาได้นะครับ เอ่อตำแหน่งที่เราจะปลดล็อกออกมาได้เนี่ยนะครับ จะเห็นว่าจะกดไม่ลงนะครับ เพราะนั้นจะต้องพยายามบิดกุญแจนะครับให้มาอยู่ในตำแหน่ง off นะครับ off นะครับมันถึงจะกดลงได้นะครับ ถึงจะปลดสลักได้นะครับตำแหน่ง off นะครับ ไปตำแหน่งอื่นนะครับ กดไม่ลงครับกดไม่ลงนะครับ สตาร์ทก็กดไม่ลงนะครับมีตำแหน่งเดียวครับที่เราจะปลดล็อกออกมาได้นะครับ นะครับต้องอยู่ในตำแหน่ง off เท่านั้นนะครับถึงจะกดปุ่มลงนะครับ พอ <coughs> พอถอดออกมาแล้วนะครับลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ไอ้ตรงนี้จะมีปริ้นนะครับเป็นแหวนปริ้นล็อกเอาไว้นะครับล็อกมาให้ ชุด ฟันเฟืองของ กุญแจสตาร์ทเนี่ยหลุดออกจากเบ้านะครับเราต้องทำการแงะนะครับต้องใช้คีมทาง ทางปริ้นนี่นะครับออกนะครับอันนี้ผม ทำไปแล้วนะครับก็เลยถอดให้ดูว่าลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ถอดออกนะครับ เสร็จแล้วเสียบกุญแจเข้าไป เสียบเข้าไปนะครับแล้วก็ กดตรงนี้นะครับง้างขึ้นหน่อยหนึ่งแล้วก็กดออกมาทั้งยวงครับ กด ออกมาทั้งยวงนะครับ นี่ก็มาดูนะครับ อ๋อหลุดระวังนะครับตรงนี้จะมีเบ้าเนี่ยตัวนี้ชอบหลุดออกมานะครับ ระวังจะหายนะฮะ แต่เอาถ้ากลัวหล่นหายก็เอาแยกไว้ต่างหากนะครับ บางทีใส่ไปใส่มาเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดนะครับก็เดี๋ยวจะกระเด็นหายก็แยกเอาไว้นะครับแยกไว้ นะครับก็มาดูนะครับ เอามือลองลูบดูครับด้านนี้เรียบดีเรียบดีนะครับมาดูหน้านี้นะครับมีรอยสะดุดนะครับ รอยสะดุดนะครับของ ปิ้นมันนะครับอของชุด กุญแจนะครับ เป็นทองเหลืองเนี่ยพวกนี้สะดุดนะครับก็ให้ใช้ตะไบนะครับ ค่อยๆลบนะครับจนมันเนียนเสมอนะครับเนียนเสมอกับ กับวงของกุญแจนะครับ ครับ ครับก็รู้สึกเรียบขึ้นนะครับ ไม่มีการสะดุดนะครับพอไม่มีสะดุดแล้วเราก็ประกอบกลับเข้าที่เดิมนะครับ ครับเสียบลงไปในเบ้านะครับ ครับผมก็จะใส่ ใส่ประเก็นล็อกลงไปนะครับ ไม่ได้ต้องมีกุญแจค้ำไว้ไม่ให้ถอยหลัง นะอย่างนี้นะครับ เริ่ม smooth ขึ้นแล้วครับ ครับแต่ก็ยังมีสะดุดเล็กน้อยครับเดี๋ยวจะต้องขัดแต่งกันอีกทีนะครับ หลังจากเเริ่มปรับแต่งจนเป็นที่พอใจนะครับก็นำกลับเข้ามาประกอบนะครับ แล้วก็ลอง test ดูปรากฏว่า โอเคเลยครับ สตาร์ทติดได้นะครับ กับการบิดลูกกุญแจไม่มีการติดขัดนะครับ ไม่มีสะดุดติดขัดนะครับราบเรียบเหมือนดังเดิมนะครับ แต่ผมคิดว่าอันนี้คืออาการบ่งบอกแล้วนะครับว่า ถึงเวลาแล้วนะครับเขาจะใช้ได้อีกสักระยะหนึ่งนะครับอาจจะปีสองปีก็คงจะต้องเปลี่ยนถาวรนะครับ เป็นอย่างไรบ้างล่ะครับคงไม่ยากจนเกินไปใช่ไหมครับที่จะทำการซ่อมบำรุงนะครับ แล้วอย่างไรก็ลองทำดูนะครับผมคิดว่าทุกท่านคงทำได้นะฮะ ขอบคุณทุกการกดติดตามกดแชร์กดไลค์แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ